ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะแนนก็จะมาสื่อสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ว่าต้องการสื่อสารอะไรกับคุณนะคะแนนขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ ในการสื่อสาร ทำหน้าที่ของแนนนะคะ โดยการที่สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยที่ไม่มีการบิดเบือนข้อมูลหรือข้อความใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ขอให้มีสติเนาะ เพราะว่าคนแต่ละคนที่เข้ามาฟังนะคะทำการกระทำที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง หรือแรงกดดันที่แต่ละคนได้รับมาแตกต่างกัน และมีพื้นฐานในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น มันไม่ได้มีการบอกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับทุกคน เพราะ ปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอาจจะทำให้มันแตกต่างกันออกไปนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้เปิดใจนะคะ เพราะว่าเจตนาในการทำคลิปนี้นะคะ มีเจตนาทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้กับกฎแห่งกรรมนะคะ วิสัยของกฎแห่งกรรม แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้เกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ขอให้คุณเปิดใจ เท่านั้นเองนะคะ มันเป็นเพียงประโยคบอกเล่าเท่านั้น แล้วใครจะทำอะไร ใครจะทำยังไง ตัดสินใจอะไร จะตัดสินใจยังไงก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ เราจะไม่แบบ ไม่ไปแนะนำหรือว่าไม่ไปรู้สึกแย่กับ สิ่งที่แนะนำไปแล้วไม่ได้นำไปใช้หรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่รู้สึกในสิ่งนั้น แล้วก็เราจะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดคุณที่คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่เราแนะนำนะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ที่เป็นปัจเจกบุคคลเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ แต่ละคนจะได้รับแตกต่างกันไปอ่ะ ขอให้คุณแต่ละคนนะคะ ตั้งสตินะคะ แล้วก็มีสติกับการใช้ชีวิต แล้วก็กับการเลือก อะไรหลายๆอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตบอกก่อน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่า ไปกระทบจิตใจใคร หรือว่าไปทำให้ใครรู้สึกว่าแย่ หรือว่าทำให้ใครรู้สึกไม่ดี หรือทำให้ใครรู้สึกว่าด้อยคุณค่า ก็ต้องขอขมาด้วยนะคะแนนไม่ได้มีเจตนานั้นจริงๆ เจตนาของแนนมีเจตนาเดียวก็คือสื่อสารกฎแห่งกรรม นะคะ สื่อสารกฎแห่งกรรมแล้วทำให้รู้ว่ามันมีอยู่จริง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นแล้วก็เท่านั้นเอง นะคะ แล้วก็ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัยเลยนะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการ เยียวยาสภาพจิตใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่ออะไรกับคุณทุกคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ The Sun Reverse นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ว่าคุณทำอะไรลงไปแล้วคุณมีความสุขมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณหมด passion คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกแย่มากๆกับสถานการณ์รอบตัวคุณนะคะ หรือว่ารู้สึกว่า โลกใจร้ายโลกโหดร้ายกับคุณเกินไป นะคะ ในความรู้สึกต่างๆเหล่านั้นนะคะคือมันอาจจะทำให้คุณไม่อยากที่จะไปต่อหรือว่า ไม่อยากรู้แล้วว่าตัวเองอยากทำอะไรไม่อยากรู้แล้วตัวเองเกิดมาทำไมแต่รู้ตอนเนี้ยรู้อย่างเดียวว่า ไม่ควรเกิดมาแล้วรู้อย่างเดียวว่ารู้สึกแย่แล้วรู้สึกว่าอยากไปอยากไปแล้วกับชีวิต นะคะตอนนี้คนคุณบางคนนะอยู่ในภาวะของการซึมเศร้าแล้วคุณบางคนอาจจะเป็นหนักถึงขั้นอยากฆ่าตัวตายนะคะในตอนนี้มีคนคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายอยู่เยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะมาเตือนว่า ต่อให้คุณตายไปอ่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าปัญหาทุกอย่างจะจบนะ คุณก็จำเป็นที่จะต้องไปชดใช้เหมือนกันทั้งร่างกายและจิตวิญญาณของคุณนะคะตอนนี้อยู่ทุกข์แล้วอ่ะจิตวิญญาณของคุณอ่ะก็ทุกข์นะคะเพราะว่าเขาต้องไปเกิดใหม่ในการไปเกิดใหม่เขาต้องเกิดใหม่และฆ่าตัวตายเกิดใหม่และฆ่าตัวตายซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆย้ำๆอ่ะจนกว่าเขาจะหมดวาระกรรมอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ แล้วคุณคิดเหรอคะว่าชีวิตมันจะมีความสุขในการเกิดใหม่แล้วก็ตายเกิดใหม่แล้วก็ตายมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะชีวิตคุณที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้เป็นยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมค่ะมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะการจบชีวิตนะคะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในภาวะของโรคซึมเศร้าหรือว่าอยู่ในภาวะซึมเศร้านะคะ แนนก็อยากจะบอกนะคะว่า แนนก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับทุกคน ที่กำลังอยู่ในภาวะนี้นะเพราะว่าคุณน่ะไม่ได้อยากฆ่าตัวตายจริงๆหรอกมันเป็นเพียงแค่สารเคมีในสมองของคุณในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วว่า รู้ค่ะ คุณมีค่ามากๆนะแล้วก็คุณแบบ คุณแค่เหนื่อยเกินไป คุณแค่เหนื่อยเกินไปค่ะพักผ่อนบ้าง นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณพักผ่อนเยอะแล้วนะคะหรือว่าคุณนอนมาเกินแล้วนะคะก็ ลองทำอะไรที่คุณรักดูบ้าง นะคะหรือไม่ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ใช่ค่ะดูแลร่างกายตัวเองให้ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของคุณดีจิตจิตใจของคุณก็จะเบิกบานไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วว่า ลองดื่มน้ำให้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ทานอาหารเช้าคนเป็นโรคซึมเศร้านะคะไม่ถูกกับน้ำตาลและคาเฟอีนเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันจะเป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายของคุณนะซึมแล้วก็ดิ่งนะคะน้ำตาลกับคาเฟอีน นะคะเพราะฉะนั้นน่ะก็ ยังไม่ต้องคิดนะคะ ห้ามไม่ได้สิสำหรับคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่ห้ามค่ะ คือคุณสามารถจะคิดอะไรก็ได้นะคะแต่คุณควรที่จะรู้ไว้นะคะว่า คนรอบตัวคุณน่ะ รักคุณนะถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกไม่ได้หรือว่าเข้าถึงไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะ อยู่คนเดียวแล้วรู้สึกว่าขาดความรักนะคะแต่ว่าตรงนี้ยังมีความรักให้กับคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณนะคะแนนรักคุณนะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่แบบที่คุณทำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะมันส่งผลกับโลกและมันก็ดีกับโลกเสมอ รอยยิ้มของคุณเสียงหัวเราะของคุณและความสุขของคุณนะคะที่คุณเคยมีนะคะถึงแม้คุณบอก คุณจะบอกว่า มันผ่านมาแล้วตอนนี้มันไม่มีแล้วมันก็ไม่มีมานานแล้วหรือว่ามันไม่เคยมีเลยนะคะเราก็อยากจะบอกว่า ตัวคุณนะคะมีค่าเสมอนะแล้วสิ่งที่คุณทำและสิ่งที่คุณพยายามทำเพื่อคนอื่นน่ะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างถึงแม้ว่าคนอื่นจะมองไม่เห็นน่ะแต่คุณก็ทำสุดความสามารถของคุณแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะแต่การที่คนอื่นจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเลยเพราะคุณมีเจตนาที่ดีสำหรับเขาแล้วคุณทำดีที่สุดแล้ว นะคะคุณทำดีในมุมของคุณแล้วเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมีความสุขกับตัวเองให้คุณค่ากับตัวเองให้มากหน่อยนะคะรักตัวเองบ้างเหมือนกับที่คุณรักคนอื่นอ่ะให้ให้ตัวเองบ้างค่ะบอกรักตัวเองบ้างนะคะพาตัวเองไปกินของอร่อยบ้างนอนให้ให้พอดีนะคะแปดชั่วโมงพอดีแค่นี้พอนะคะอย่ามากกว่านี้อย่าน้อยไปกว่านี้นะคะเพราะโรคซึมเศร้าถ้านอนน้อยเกินไปหรือนอนมากเกินไปอาการจะกระตุ้นแล้วก็จะกำเริบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วว่า คุณเป็นแค่ช่วงเวลาตอนนี้มันเป็นช่วงภาวะเวลาที่คุณ อยู่ในช่วงเวลาดิ่งหรือว่าโรคซึมเศร้ากำเริบเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วอะค่ะไปพักผ่อนเถอะค่ะยิ้มให้กับตัวเองเยอะๆนะคะโอบกอดตัวเองเยอะๆนะแล้วก็ที่ผ่านมาคุณทำดีที่สุดแล้วคุณเก่งมากๆแล้วค่ะที่ทำมาถึงจุดนี้ได้นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณทำมามากแล้วอะพยายามที่สุดแล้วอะเราแล้วมันแบบมันได้แค่นี้อะ ปล่อยไปค่ะ เนาะ ก็แค่ปล่อยไปปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปแล้วก็โอบกอดตัวเองค่ะคุณทำดีที่สุดแล้วไม่ต้องโทษตัวเองนะมันไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณอย่างเดียวมันอยู่ที่ตัวเขาด้วยแล้วมันอยู่ที่รอบตัวเขาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดอะไรภายนอกของคนอื่นได้ นะแต่เราสามารถกำหนดจิตใจตัวเองได้เรามองแล้วว่าแบบเราทำดีที่สุดแล้วก็ยิ้มรับแล้วก็มีความสุขสาถึงถึงแม้ว่าเขาจะมาเบมเราหรือว่ามันจะมาโทษเราอะไรก็แล้วแต่ ปล่อยให้เขาเป็นไปค่ะปล่อยเขาไปนะคะนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณนะจำไว้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่มีเจตนาร้ายกับคนอื่นนะคะไม่ได้มีเจตนาที่จะเบียดเบียนคนอื่นหรือไม่ได้มีเจตนาที่จะคาดหวังผลประโยชน์จากคนอื่นอะ จำไว้เลยค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมันเป็นสิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดสมควรที่สุดแล้วและมันเป็นสิ่งที่ร่างกายและจิตวิญญาณสมควรที่จะทำที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่ได้มีอะไรผิดไม่ได้มีอะไรเพี้ยนไม่ได้มีอะไรที่แย่และมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆถ้าคุณจะโฟกัสกับตัวเองและโอบกอดตัวเองให้ได้นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าไม่ได้เป็นก็ตามนะคะจุดๆนี้นะคะคุณทำดีที่สุดแล้วคุณก็ปล่อยให้ให้ทุกอย่างได้ทำหน้าที่ของตัวเองตามระบบตามระเบียบของมันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุและผลในตัวเองเสมอนะคะคุณอาจจะไม่ได้เกิดมาแล้ว จำเป็นที่จะต้องทำอะไรร่วมกับเขา คุณถึงต้องแยกทางออกมาจากเขาในบางช่วงบางเวลานะคะ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ที่ถูกกำหนดมาแบบนั้น เพราะฉะนั้นแล้วคุณพยายามเท่าไหร่ หรือว่าคุณแบบ อยากร้องไห้เสียน้ำตาแค่ไหนกับสิ่งที่คุณทำมา เสียดายแค่ไหนอะคุณก็จะต้องแยกออกมาจากเขาค่ะ เพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจำเป็นต้องเจอ เมื่อหมดเวลาหมดวาระกรรมก็จบก็จากแยกย้ายกันไปก็จบนะคะ นี่คือโลกค่ะ โลกมันเป็นความไม่มั่นคง มันเป็นความไม่สมบูรณ์ มันไม่มีคำว่าตลอดไปบนโลกใบนี้ แล้วมันไม่มีคำว่า ไม่เปลี่ยนแปลงอะทุกคนเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาหมดค่ะ อยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนแปลงมากหรือเปลี่ยนแปลงน้อยเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในจุดๆนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะมาบอกคุณว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขเถอะ เพราะบางคนน่ะ ต่อให้อยู่ในภาวะที่ที่แบบร่างกายแย่มากๆอะค่ะ อาจจะเป็นโรคอื่นด้วยนะ ไม่ใช่แค่โรคซึมเศร้าหรือแพนิคหรืออะไรนะคะ เป็นโรคอื่นด้วยอะที่เป็นโรคเลวร้าย หรือเป็นโรคที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติอะค่ะ เราก็ขอให้คุณนะคะ ขอโอบกอดคุณนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ บางครั้งบางทีอะค่ะ สิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณเป็นในตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ที่เตือนคุณและบอกคุณว่าร่างกายของคุณได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว และดีที่สุดแล้ว ที่ร่างกายของคุณสามารถที่จะทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ช่วงระยะเวลาต่อไปจากนี้ค่ะ ที่เหลืออยู่อะค่ะ ใช้ชีวิตด้วยความสุขด้วยความเข้าใจเถอะค่ะว่าร่างกายของคุณทำเต็มที่แล้ว แล้วไม่ว่าร่างกายของคุณจะทำอะไร นั่นหมายความว่าคุณพยายามเต็มที่แล้ว ไม่ใช่คุณไม่พยายาม ไม่ใช่คุณไม่ฝืน ไม่ใช่คุณไม่สู้ แต่คุณทำมาเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ก็ ขอให้มองด้วยความเข้าใจ ขอให้มองด้วยความรัก แล้วก็ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณตัวเองนะคะ ว่าผ่านมาถึงจุดนี้ได้อะ บางคนเจอยามาเยอะมาก เจอมาหนักมากๆแล้ว จนแบบร่างกายเริ่มที่จะแบบ มัน ไม่โอเคแล้วอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ใช้ชีวิตในตอนนี้ด้วยความเข้าใจ ด้วยความรัก มองให้เห็นประโยชน์ของ ของความเจ็บป่วยอะคือความเจ็บป่วยนะคะ เราจะมองเห็นตัวเองมากขึ้น คือการมองเห็นตัวเองก็คือมองว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรมาที่แบบ ที่มันทำร้ายร่างกายอะ ที่แบบสูบบุหรี่เยอะเกินไป กินเหล้าเยอะเกินไป กินของหวานมากเกินไป กินอะไรมากเกินไปอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ เขาเรียกว่าแบบเป็นการมองเห็นตัวเองมากขึ้นอะ ทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ชีวิตยังไม่พอ ยังไม่ ยังไม่หมด ยังไม่ ยังแบบ ยังเสียดายที่ยังไม่ได้ใช้อะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ มันก็เป็นสัญญาณเตือนหนึ่งที่บ่งบอกว่าโอเคหลังจากนี้ต่อไปอะเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ต่อจากนี้ให้ดีที่สุดโดยที่คุณจะไม่เสียดายมันนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้มันอาจจะทำอะไรได้ไม่มากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ หรือว่าถึงแม้ว่าในตอนนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะ คุณอาจจะแบบ รู้สึกว่าแบบ มันไปต่อได้ยากนะคะ แต่ว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อะค่ะ ขอให้คุณขอบคุณสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาให้ได้มากๆ เพราะว่าในสถานการณ์ที่ยากลำบากคุณจะเห็นคนที่เขาอะ ทุ่มเทเพื่อที่จะอยู่ใกล้คุณให้ได้มากที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีผลประโยชน์อะไรกับเขานะ ผลประโยชน์ในที่นี้ก็คือแบบเรื่องของทรัพย์สินภายนอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม แต่คนบางคนนะคะ ก็เวลาที่คุณทุกข์ที่สุดนะ เขาจะมาให้คุณเห็น แล้วก็อยู่กับคุณด้วยใจไม่ว่าเขาจะมีหรือไม่มีประโยชน์กับคุณ เขาก็จะอยู่กับคุณน่ะ นะคะ คนคนนั้นแหละค่ะ คุณจะเห็นได้มากที่สุดและได้ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ นึกถึงเวลาแบบนั้นให้ไวให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันไม่มั่นคง ไม่ ไม่ ไม่แน่นอน ไม่สมบูรณ์แบบซะทั้งหมดหรอก แต่ว่าเวลาเนี้ยมันเป็นเวลาที่คุณยังมีสติอยู่ ยังเป็นเวลาที่คุณสามารถที่จะเข้าถึงธรรม หรือเข้าถึงสิ่งที่คุณต้องการได้อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มองโลกให้เป็น ให้เป็นธรรม มองธรรมให้เป็น ให้เป็นธรรมชาติ ให้เป็นปกติ มองทุกอย่างให้เป็นปกติค่ะว่าเนี่ยแหละเป็นสิ่งปกติที่มนุษย์ปกติต้องเจอ แต่อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาความ ทุกข์ของคุณในตอนนี้ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอ่ะ มันจะยิ่งดิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ เอาตัวเองให้มีความสุขที่สุด เปรียบ ไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองในจุดไหนเลย ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในจุดที่แบบ ที่มันอยู่จุดดิ่งที่สุดแล้วอ่ะ ใช่ ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับอะไรเลยค่ะ แค่แค่เข้าใจว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเกิดขึ้นมีเหตุและผลของมันเสมอ บางครั้งบางทีเหตุของมันก็อาจจะเป็นเพราะเราอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองมากเกินไป หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเราละเลยกับอะไรบางอย่างมากเกินไปนะคะ ส่วนคนบางคนนะคะที่เป็นโรคโดยกรรมพันธุ์โดยกำเนิดนะคะ อืม จุดนี้นะคะ อยากจะให้เข้าใจว่าทุกคนไม่มีสิทธิ์ ที่จะเลือกเกิดค่ะ ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกเกิด ไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเกิดมาเป็นอะไร ร่างกายสมบูรณ์แบบแค่ไหน หรือว่าพร้อมไม่พร้อมแค่ไหนอะไรยังไง หรือเกิดเป็นเพศอะไร ศาสนาอะไร เชื้อชาติไหน คุณไม่สามารถเลือกเกิดได้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นกฎของธรรมชาติ ก็คือแค่เข้าใจกฎของธรรมชาติ แล้วมันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลกอะไร ถ้าเราเกิดมาแล้วแบบ มีกรรมพันธุ์เป็นแบบเนี้ย ก็เราเกิดมาเป็นแบบเนี้ย ก็มันไม่ใช่โชคร้ายอะไรหรอก บางครั้งมันเป็นโชคดีด้วยซ้ำ ที่เราได้ได้แบบ ได้เข้าใกล้สิ่งที่แบบ ได้เข้าใกล้ตัวเองมากขึ้นน่ะ เวลาที่เราเจ็บป่วยอะค่ะ เราจะเข้าใกล้ตัวเองมากขึ้นนะ เพราะว่าเรามีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะขึ้น มันมีเวลาที่ที่แบบที่เราจะได้ทบทวนตัวเอง ได้คิดถึงตัวเอง ได้แบบ ได้ได้เข้าถึงเป้าหมายชีวิตของตัวเองจริงๆได้ แล้วก็ได้เข้าใจคนรอบข้างมากขึ้น และได้เรียนรู้คนอื่นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามอะที่คุณยังมีผลประโยชน์อยู่กับเขาในเรื่องผลประโยชน์ในที่นี้อะค่ะ มันอาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินที่ดินเงินทองอะไรแล้วแต่นะคะ ตราบใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่ามันยังมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่อะ คุณอาจจะ มองเห็นความดี หรือว่า ความดีเยอะกว่าความชั่วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะเวลาใดก็แล้วแต่ที่คุณมองไม่เห็นแบบที่คุณไม่มีประโยชน์หรือว่าคุณมองแบบ ไม่มีประโยชน์กับใครอะแล้วเขาคนนั้นยังยืนอยู่กับคุณอะ นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่แบบ ที่ธรรมชาติอยากจะบอกคุณว่าเนี่ยแหละคือความดีเนี่ยแหละคือสิ่งสิ่งหนึ่งที่คนคนหนึ่งสามารถให้กับคนคนหนึ่งได้โดยที่แบบไม่มีผลประโยชน์ต่อกันหรือว่าไม่มีสายสัมพันธ์ใดๆต่อกันนะคะมันจะสามารถมองได้ในหลายๆแบบมันสามารถมองโลกได้ด้วยความเข้าใจสามารถมองโลกได้ด้วยความเมตตาสามารถมองโลกได้ด้วยความรักและและความแบบ ความเข้าใจในในข้อกำหนดและข้อจำกัดของตัวเองอะค่ะคุณคนทุกคนเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อแบบ เพื่อมีเป้าหมายในชีวิตเดียวกันเสมอไปทั้งชีวิตอะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะเป้าหมายชีวิตในชีวิตของคุณหรือหน้าที่ของคุณที่คุณเกิดมามันอาจจะมาเพื่อที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขหรือว่ามันอาจจะมาเพื่อที่ทำให้หัวใจของคนรอบข้างของคุณอะได้รู้จักความเมตตาความรักและการให้คุณรู้ไหมคะว่าคุณเป็นเงื่อนไขที่ดีมากๆเลยนะให้กับคนปกติทั่วไปอะเพราะว่าคนปกติเขาจะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าร่างกายที่แบบ ที่มันเจ็บปวดมากๆหรือเจ็บป่วยมากๆอ่ะมันมันต้องผ่านอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมุมของเขาอ่ะในความรักความเมตตามันจะน้อยกว่าค่ะมันจะน้อยกว่ามันจะน้อยกว่าคนที่อยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่กับความเจ็บป่วยมาเวลาที่คุณเจ็บป่วยเวลาคุณมองเห็นคนเจ็บป่วยเหมือนกันอ่ะคุณจะเข้าใจเขาได้มากขึ้นแล้วคุณจะมีเมตตาแล้วก็มีจิตที่ที่ให้กับเขาได้มากกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณร่างกายปกติแข็งแรงดีอ่ะคุณก็จะมองว่าแบบเฮ้ยเขาก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนี่นาเขาก็ยังมาทำงานได้ปกติมาเรียนได้ปกติชีวิตเขาก็ยังดูปกตินะมันก็ไม่ได้แย่อะไรแล้วทำไม อะไรแบบเนี้ยทำไมถึงแบบ ถึงต้องให้ความรู้สึกดีๆหรือว่าทำไมถึงต้องให้ ต้องต้องแบบต้องให้สิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะคนปกติทั่วไปอ่ะเขาจะมองแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนป่วยมีโรคประจำตัวที่ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลนะคะมันจะเป็นแบบนี้โลกภายนอกมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงคุณถึงดีกว่าแบบมีสภาวะจิตใจที่ที่ดีกว่าคนบางคนที่มีสภาวะร่างกายที่ปกตินะคะเพราะว่าเขามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือจุดดีนี่คือจุดเด่นของคุณนะคะแล้วก็เป็นจุดที่ที่แบบ ร่างกายของคุณอ่ะอาจจะแบบ ขยับได้ไม่เท่าแบบไม่ ไม่สมกับที่คุณต้องการหรือว่าการสมรรถภาพในร่างกายของคุณมันแบบ มันทำให้คุณหงุดหงิดอ่ะใช่มันทำให้คุณหงุดหงิดนะคะ มัน มันอาจจะเป็นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะคุณเอา แบบคนปกติไม่ได้เป็นเหมือนกับคุณไงมันมันเกิดความแตกต่างพอมันเกิดความแตกต่างอ่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเสียใจแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกแย่เพราะว่าเราไม่ได้มีเหมือนเขาไม่ได้สัมผัสอะไรเหมือนกับเขาความจริงแล้วอะค่ะธรรมชาติอะสร้างให้มนุษย์ทุกคนแตกต่างนะคะไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่มีความแตกต่างกันเพื่อที่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดและดีที่สุดและหน้าที่แต่ละหน้าที่อะก็จะใช้ร่างกายแตกต่างกันใช้แรงงานแตกต่างกันใช้พลังงานแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นแล้วว่าการที่คุณถูกจำกัดพลังงานอ่ะนั่นหมายความว่าตัวคุณอ่ะต้องมีจิตวิญญาณระดับที่สูงระดับหนึ่งอ่ะที่จำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ มีข้อจำกัดทางด้านร่างร่างกายเกิดขึ้นอ่ะนั่นหมายความว่าจิตวิญญาณของคุณ นะคะอยากที่จะเป็นเงื่อนไขให้กับคนอื่นให้มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ให้มีความเมตตาต่อโลกให้มีความเมตตาและความรัก โดยที่ไร้เงื่อนไข นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โลกมนุษย์อะค่ะมันมี มันมีมนุษย์หลายแบบแล้วก็หลายระดับหลายระดับที่หมายความว่า เอ่อ พลังงานเนาะระดับในที่นี้หมายถึงระดับพลังงานที่แบบ ที่มีสภาวะของจิต ที่ เป็นพลังงานระดับสูงระดับกลางระดับต่ำต่ำสุดสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีเพราะฉะนั้นแล้วว่าระดับแต่ละระดับอ่ะจะมีความคิด และการเป็นอยู่หรือว่าแบบสภาพการใช้ชีวิตอะ ที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะในด้านของความแตกต่างอะมันจะทำให้แบบ มันเหมือนมันเหมือนเป็นความสมดุลของพลังงานหรือสมดุลของโลกนะคะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะสื่อให้กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนก็ขอโอบกอดทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะแล้วก็แนนเข้าใจนะคะว่า มันหงุดหงิดมากแค่ไหนที่มีร่างกายที่ไม่ค่อยจะแบบ ตามสภาพจิตใจเราเท่าไหร่นะคะเหมือนหมายถึงแบบจิตใจเราอยากจะไปแต่ร่างกายเราไม่ไปนะคะหรือว่า อยู่ในสภาวะที่แบบ ร่างกายทุกอย่างมีครบพร้อมแต่รู้สึกดิ่ง รู้สึกดิ่งมากๆนะคะดิ่งมากๆจนไม่สามารถทำอะไรได้นั่นก็เข้าใจเหมือนกันนั่นก็เข้าใจทุกคนที่ที่ผ่านเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่แบบ ที่ในไพ่บอกมาเมื่อกี้นะคะนั่นเข้าใจหมดเลยนะคะแล้วก็พร้อมที่จะอยู่ข้างๆโดยที่ไม่ตัดสินกันโดยที่ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะแต่ก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ถ้าอยากต้องการที่จะปรึกษาก็ สามารถที่จะ เอ่อปรึกษาได้นะคะส่งไลน์มาได้นะคะ ไลน์ แอท ลาสามสามสามนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่เสียเงินนะเราก็ยินดีรับฟังนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะ แนนจะคอยอยู่ข้างๆทุกคนนะคะต่อให้คุณไม่มีใครนะคะคุณยังมีแนนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณทุกคนอยู่นะ ขอให้คุณนะคะ พักก่อนนะ ไหวค่อยไปต่อค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย